โอ้ย ร่างกายเป็นไรเนี่ย โอ้ยไม่เคยเหนื่อยง่ายอย่างนี้มาก่อนเลย โอ้ยทำไมมันเจ็บหัวใจขนาดนี้เนี่ยโอ้ย
เอ้าจิ๋ว
อะ
เป็นไรเนี่ย
โอ้
สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย
ร่างกายเป็นอะไรไม่รู้ แค่นี้แค่วิ่งมาหน่อยเดียวเองเหนื่อยมากเลยเจ็บหัวใจมาก
ต้องไปตรวจแล้วล่ะเนี่ยทำไมไม่ไปงานนี้ล่ะที่มหกรรม เค ซี ซี เนี่ยเขามีตรวจอยู่นะวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ย
เฮ้ยน่าสนใจจังเลย เอา ต้องไปตรวจแล้วเราเพื่อร่างกายของเราเอง
มหกรรมสุขภาพ คนแปดริ้วสุขภาพดี เทศบาลเมืองฉะเชิงเทรารับผิดชอบในการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค โครงการมหกรรมสุขภาพเนี่ยทำไมเราใช้ว่ามหกรรมสุขภาพ เพราะว่าตอนตอนเริ่มต้นเนี่ย เราคิดจะจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการ ตรวจสุขภาพของประชาชน แล้วก็การให้ความรู้ กับประชาชนในเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพ ในงานก็จะตรวจคัดกรองโรคทั่วไปนะสำหรับประชาชนที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป ก็ผมก็คิดว่ากิจกรรมในงาน ก็จะเป็นประโยชน์พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งผู้สูงอายุ จะได้มาร่วมกิจกรรม แล้วก็ได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องสุขภาพ ก็จะได้พบกับ หน่วยงานต่างๆ ซึ่งจะมาออกบูธมีตลาดนัดเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ มี อาหารเพื่อสุขภาพมาจำหน่าย
ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะ ก็ได้รับนโยบายจากทางเทศบาลเมืองนะคะ โดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทราที่จะจัดมหกรรมสุขภาพคนแปดริ้วสุขภาพดีเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราซึ่งเรามองถึงว่าการที่จะยกระดับเมืองเป็นเมืองของการเรียนรู้ได้เนี่ยจะต้องนำไปสู่การยกระดับพัฒนาทางด้านสุขภาพของคนในเมืองด้วย เราก็จะมีกิจกรรมที่ไปเสริมความเข้มแข็งกับเมืองก็คือในเรื่องการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการนวดแผนไทย บูธในเรื่องของการพัฒนาศาสตร์ทางด้านสุขภาพ ร่วมกับภูมิปัญญาท้องถิ่นในการบำบัดออฟฟิศซินโดรมเบื้องต้น บูธเมนูอาหารสุขภาพจากภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการบูรณาการความร่วมมือจัดตั้งคณะพยาบาลศาสตร์นะคะที่จะไปต่อยอดกับโรงเรียนผู้สูงอายุในความร่วมมือของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์กับเทศบาลเมืองในการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนท้องถิ่น แล้วก็ในส่วนของการพัฒนา Happy University ที่จะพัฒนาเมืองให้มีความสุขเริ่มจากมหาวิทยาลัยราชภัฏของเราเอง
จำไว้นะครับร่างกายของเราเป็นสิ่งสำคัญ
แล้วพบกันที่งานมหกรรมคนแปดริ้วสุขภาพดีที่ เค ซี ซี ศูนย์การเรียนรู้เมืองฉะเชิงเทรา
วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้นะครับ
แล้วเจอกันนะครับ